ก้อยหน่อไม้นำกันครับพี่น้องมื้อนี้ก้อยหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เช่นหน่อย่างดีครับพี่น้องต้มใส่ผักอีตูย่างดีพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ นอกในประเทศเด้อพี่น้องเด้อมาคำใหญ่ๆอะไรโตโตเพิ่นว่า พวกน่ะ เด้อพี่น้องเอ้ยเฟี้ยงขึ้นหาน้ำกัน กองจุ่มกลุ่มเลยมัน สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่กันฮอดสู้ขู่สุคนครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับพาพี่พาน้องครับนี่เลยนะสู้ขู่สุคนครับพี่น้องมื้อนี้ มากินก้อยหน่อไม้ครับพี่น้องเอ้ยก้อยหน่อไม้ครับเคี่ยนย่างดีครับพี่น้องมื้อนี้ต้มใส่น้ำยานางครับพี่น้องอุ้ยเตรียมถาดหม้อกอครับพี่น้องมื้อนี้ มาเด้อ
อู อูใส่
นี่เลยไอ้สุหมองครับ
อูใส่ผักอีตู่อย่างดี
หน่วยหอมห่วยๆพุ่นแล้วฮะพี่น้องมาปรุงนำกันครับก้อยหน่อไม้หน่อไม้ครับพี่น้องมื้อนี้ ฮะสู้รสพี่น้องสู้รสใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าเอา จัดไป พริกผงครับ จัดไป
ใส่หลายเผ็ดเด้อ
ลูกโดดครับพี่น้อง จัดไป
หน่อไม้มันบ่ มักเผ็ดปานใดเด้อ
นี่ครับหอมผักชีจัดไป ตามด้วยน้ำปูครับพี่น้องหรือว่าน้ำปลาบ้านเฮาครับจัดไป
เอาหยังใส่ก่อนก็ได้เด้อพี่น้อง
แมนแล้วแต่ถนัดครับพี่น้อง
หยิบไปโลดได้ หยิบไปหยังได้ก็เอาอันนั้นล่ะ
แมน ปลาแดกครับปลาแดกแซ่บปลาลาดนัวเพิ่นว่า
มันก็คือเราใส่ครกนั่นล่ะพี่น้อง
สไตล์ ก้อยครับสไตล์ก้อยครับพี่น้อง
ไปปุ้ยเลาว่าเราอยากก้อยพะนะเอ้าเจ้าคือบ่ตำใส่ครกโลดบ่สิก้อยพะนะ
ก้อยลองเบิ่ง ก้อยบักนาวครับ
คันตำใส่ครกมันสิเป็นซุปเด้เลาว่า
แม่น บักนาวครับพี่น้องบักนาวใส่ลงไป
<laughs>
มาข้าวคั่วครับข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว ข้าวคั่วเนี่ยคั่วหลายเต็มกระปุกครับคั่วน้อยบ่เต็มกระปุกเด้อพี่น้อง
ตำยาก
แม่น
ขัวหลายตำยาก
เอา
ตำเองหอมเอง
สุเรสุเรช่วยกันพี่น้องเดี๋ยวคนจะข้าวครับพี่น้อง คือใส่เกียร์พี่น้องว่าหันนะ โอ้ยฝนก็จะมันดีครับตกสามมื้อสามคืนบ่ได้อยู่บ่ได้เซาแล้วพี่น้องก็อยู่ปอกแปกปอกแปกอยู่
ตกแห้งๆนะกับไข่
แม่ตกแห้งพอได้ กองป่าไข่ น้ำท่วมทางไหนบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
สมุทรปราการ
สมุทรปราการน้ำท่วมบ่ บอกมาท่วมทางพี่นะเพียง
ทางบ้านเราก็สิท่วมแต่ไร่แต่นา
งานบอกว่าทางพี่มันอยู่โน่นพี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังแรงใจให้เด้อจ้ะ
สู้ๆครับ มาพี่น้องมาเลย
แกงขึ้นฮ้าน
เส้นเหนียวเส้นนุ่มครับโบ้ยปานขอบคุณ
ซุปเหนียวนุ่ม
เอาน้องไม่ สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่กันหอดสู้กูสุคนครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยมากิน ก้อยหน่อไม้นำกันครับพี่น้องมาเนี่ยก้อยหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยเช่นหน่อย่างดีครับพี่น้องต้มใส่ผักอีตูย่างดีพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมาเนี่ย นอกในประเทศเด้อพี่น้องเด้อมา กินก้อยหน่อไม้นำกันครับมาเนี่ย ก้อยหน่อไม้เฮ็ดเองกับมือเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนคลับสู่หม่องสู่บ่อนครับ แก่สู่หิมสู้สาวสู่ซอยครับพี่น้องมื้อนี้จัดไปครับก้อยหน่อไม้ คำใหญ่ๆอะไรโตโตเพิ่นว่า อื้อหือ บ่แพ้ซุปคือกันดอกเว้ยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา จัดไป ปานข้าวปุ้นอร่อยบาด พวนน่ะ เด้อพี่น้องเอ้ยเฟี้ยงขึ้นหาน้ำกัน กองจุ่มกลุ่มเลยมัน อยู่ในบ้านครับพี่น้อง ฝนตกดูดู ก็สิเป็นลำเป็นกำย้อนดอก ว่าไปไสมาไสยากๆ เพิ่นก็จะพ่อกระเทินพี่น้อง จะกินกับขัวหัวหอมพี่น้องเอ้ย ไม่อยากจะบอกมันว่า ข้าวเหนียวพี่น้อง ฝนตกลิ้นพี่น้อง บ่ได้พาพี่พาน้องครับไปกินข้าวทุ่งนามาเนี่ย ในบ้านซะก่อนตามฝนเซา ซุปหน่อไม้พี่น้อง โอ้ก้อยหน่อไม้สนุก หลงแต่ซุปอยู่เลย ถือหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ถือตาไม้ไผ่เดียว มันในตอนพี่น้องเอ้ย เคียนขาดแน่บ่ขาดแน่ โดนให้กินเทื่อหนึ่งก็ว่ามันสุดยอดแล้วพี่น้อง <coughs> ก้อยหน่อไม้ครับ <coughs> เอาใส่โคกสิเป็นซุป ลิ้นฟ้า โอ้ ถึงมาลิ้นฟ้าเข้าไปฮ้อนในพี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่ก็ฮ้อนในเด้อพี่น้องเอ้ย จัดเข้าไป แนวใดมันสิแซ่บ ลองไก่น้อยฮ้องพี่น้องเอ้ย ไก่น้อยน้องวันศิลป์ หาเล่นทางใดแล้วบุ โอ้ 11 12หน่อมันนะพี่น้อง มีแต่แลมโบ้ทั้งนั้นเลย เคี่ยนออกได้มันน้อยๆ ต้มให้น้ำให้น้อง ผักหลายพี่น้อง ก้อยหน่อไม้พี่น้องเอ้ยสุดยอดครับแซ่บ แม่นลำแกนหมด3กว่าเลยพี่น้อง จะกินลงไปเนี่ย เพิ่มความร้อนความ ร้อนคอลงไปครับ ตรวจเลย ตาข้ามคือไม่แซ่บเป็นหนาครับ แซ่บหลาย <coughs> บ่เลียมือบ่แล้วดอกพี่น้อง จังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักกับพักกับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำให้เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพาพี่พาน้องครับมื้อนี้บุกกอไผ่เด้อพี่น้องบุกฮอด3กอเด้อพี่น้องเด้อ บ่เหยียบดอกน้ำพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาก่อนแล้วครับวันนี้พาพี่พาน้องครับมากินก้อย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 หน่อไม้ครับพี่น้อง ต้มไม่ดี ใส่น้ำยานางครับใบตูหรือว่าคุณตูใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่วหัวหอม พริกใส่มันเบ้ยจังคือกันพี่น้องให้เขาเสียกลามลิงมันเต้นดูมันเลยจังเสียก ห่วย เอา เริ่มแดดออกมาแล้วพี่น้องหลังคาลานปดๆแล้ว เอาผู้ใดตาบอดในมื่นตาใดครับยางบ่ได้ขอให้แล่นหันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดขาคดขางอไปขาซื้อชิงนิ่งครับผู้ใดเป็นโรคเก่าโรคสิบก็ให้ช่วงให้เศร้าครับพี่น้อง ผู้ใดบ่สมบูรณ์สำบายครับพี่น้องใส่หมูสำบายแล้วแล่นเขาคอไผควงนกคูนเด้อพี่น้องเด้อเอามาเผาดังไฟขึ้นกองอันนี้พี่น้องถิ่มตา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 มใส่ไฟเด้อพี่น้องเด้อดังขึ้นจักหน่อย อ๋อหันกวางมาใหญ่ไฟหมอดเด้อพี่น้อง เอามาเคี่ยนให้ดีไปต้มน้ำออกเด้อพี่น้องเด้อต้มน้ำขมออกก็ได้ หรือว่าต้มใส่ใบยานางครับพี่น้องเอามาก้อยมาซุปก็ดีให้กันนะพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง โชคดีความสุขจะเก็บจะขายอย่าจนครับร่ำรวยสู้คุณสุขคนครับอ่ะผู้ใดนำทวนก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันกระบุกเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขอย่าเก็บจะขายอย่าจนครับร่ำรวยสู้คุณสุขคนครับสำหรับคลิปนี้โชคดีครับสวัสดีครับ จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ